น็อตท่อ EGR นะครับ ตรงท่อไอเสียเนาะตรง header มันจะมีตัวล่างนะครับ ตัวเนี้ยจะถอดยากนะครับ เนี่ย ประแจขันก็ไม่ออกนะครับ ลูกบล็อกขันก็เข้ายากเข้าไม่ได้ ก็เลยสกัดออกนะครับ สกัดออกเอาไฟเผาด้วยนะครับ ไฟเผาให้แดงแล้วก็สกัดออกนะครับ ก็ออกง่ายนะครับเนาะเพราะว่าน็อตมันคลายละ อันนี้เป็นแนวทางในการถอดของผมนะครับ ที่ผมทำเนาะ แต่น็อตก็ต้องทิ้งนะครับ เพราะว่าน็อตงอ ใช้ต่อไม่ได้ละ ต้องทิ้งก็เปลี่ยนน็อตตัวใหม่ใส่ให้ลูกค้าไปครับ TOYOTA REVO 2.8 คันนี้นะครับ ตอนเช้าลูกค้าแจ้งมาว่ามีอาการความร้อนขึ้น มีน้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดออกจากหม้อพัก ตอนเนี้ย แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูของเสียกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ รถคันนี้นะครับ สันนิษฐานว่าหม้อ EGR แตก นะครับ หม้อ EGR Exchange จะ EGR น้ำหม้อต้ม EGR ก็แล้วแต่จะเรียกกันเนาะแตก คันนี้ลูกค้าเขาอยากได้อุดให้แบบสวยงามหน่อยนะครับ แบบสวยงามใส่แผ่นอุดเป็นสีๆนะครับเนาะก็เลยจัดการใส่แผ่นอุดให้ คันนี้ ถอดท่อ EGR ทิ้ง2เส้นนะครับ นี่โอ้โหเขม่านะครับ เต็มเลยข้างใน รถที่ไม่อุดนะครับเขม่าไอเสียมันก็จะเยอะเงี้ยครับในท่อร่วมไอดีมันก็จะตันเนาะ ถ้าอุดมันก็จะสะอาดหน่อยนะครับ จะอุดไม่อุดก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ แต่คันนี้มีปัญหาก็จะเป็นต้องอุดนะครับ ถอดท่อร่วม EGR ทิ้ง2อันนะครับ คันนี้แตรไม่ดังด้วยนะครับ รีโมทตรง ด้านหน้าก็ใช้ไม่ได้นะครับ เลือกฟังก์ชันที่หน้าปัดไม่ได้นะครับ ก็แผลแตขาดนะครับ ก็เปลี่ยนไป มีกรองอากาศ1อันนะครับกรองอากาศตัน แล้วก็ถ่ายมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่รถกันนะครับ ว่า อุดแบบไหนอุดยังไงนะครับ TOYOTA REVO จะอุดแบบ4จุดนะครับ แผ่นสีแดงๆเนี่ยครับเนี่ย แผ่นสีแดงเนี่ยคือแผ่นที่ใส่ให้นะครับ ก็ที่ท่อแป๊บถอดออก2อันนะครับเนาะอันนี้คือฝั่งท่อไอเสียนะครับ ฝั่งท่อไอเสียเนี่ยน็อตตัวบนเนี่ยจะถอดง่ายอยู่ แต่ว่าน็อตตัวล่างนะครับ ถอดโคตรยากเลยนะครับ ช่างที่เคยถอดจะรู้กันนะครับ ว่าน็อตตัวล่างถอดยากมากนะครับ แต่ถ้าบางคันเขาเอาเครื่องออกมาครับ บางคันผมเอาเครื่องออกมาด้วย เพราะว่ารีโวเนี่ยผมก็เคยทำเครื่องเคยผ่าเครื่องละผมจะเอาบล็อกลมยิงหลังเครื่องนะครับ มันก็ออกง่ายนะครับ แต่ครั้นี้เราไม่ได้ถอดเครื่องนะครับ เราก็ต้องเอามีวิธีการเอาออกนะครับดอ ส่วนฝั่ง ID นะครับท่อร่วม ID นะครับ ก็แผ่นสีแดงนะครับนี่1แผ่นนะครับ2แผ่น ก็3แผ่นอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่างเนาะ อันนี้เรียกว่าอุด EGR แบบถอดท่อทิ้งแล้วใส่แผ่นปิด4แผ่นนะครับ แล้วจุดสุดท้ายนะครับที่ REVO ความร้อนขึ้นผมจะทำให้ทุกคันคือใส่ท่อน้ำบายพาสนะครับ ปกติท่อน้ำบนเนี่ย มันจะเข้าด้านบนของหม้อ EGR นะครับเนี่ย หม้อ EGR คืออันนี้นะครับเนี่ย เข้าปุ๊บแล้วก็น้ำจะออกด้านล่าง แต่พอที่รถ ที่หม้อมันแตกรถที่หม้อมันแตกความร้อนขึ้นนะครับ ความร้อนจากท่อไอเสียจาก EGR นะครับ จะมา วิ่งหาน้ำได้ พูดง่ายๆคือความร้อนจากไอเสียเนี่ยมันจะวิ่งมาหาน้ำทำให้น้ำเดือดก็เลยมีความร้อนขึ้นนะครับ ก็เลยใส่ท่อบายพาส จากท่อน้ำบนที่ออกมาเป็นน้ำร้อนก็วิ่งกลับเข้าเครื่องเลยนะครับ ก็ตัดท่ออันนี้ออกตัดหม้อ EGR ออกก็ไม่ต้องใช้ละ เมื่อกี้ผมไปลองวิ่งมาก็ปกติดีแล้วนะครับ เดี๋ยวก็แจ้งให้ลูกค้ามารับรถได้นะครับผมโอเคครับ ส่วนน้ำมันเครื่องคันนี้ที่ผมใส่ให้นะครับ เป็น Synthetic Force นะครับ เป็นสังเคราะห์ของกรุ๊ป3นะครับ 10W30 Revo มันใช้7ครึ่งเนาะ อันนี้มี6 1 อันนี้7 1 ลิตรเป็น7นะครับ6ลิตร7 1ลิตรก็เป็น7ลิตร Revo ใช้7ครึ่งนะครับ ก็เลยต้องซื้อเพิ่มอีก1ลิตรนะครับ น้ำเครื่องนี้นะครับเป็นสังเคราะห์แท้ของกรุ๊ป3คันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องก็ลูกค้าก็ไม่ค่อยได้ใช้รถนะครับ แต่ก็ดำพอสมควรเพราะว่าไม่ได้อุด EGR เนาะคันนี้อุดให้เรียบร้อยแล้วก็โอเคแล้วครับผมเรียบร้อยครับ